ครับคลิปนี้ก็ขอแบบสั้นๆกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนก็ อาจจะมีเสียง สุนัขแทรกเข้ามาบ้างนะครับ หมาหอนนะฮะ ก็คือคลิปนี้นะฮะก็คือ เป็นจุด เป็นข้อเสียหรือว่า 1 จุดนะครับ ที่เป็นปัญหาของ Revo 2020 นะครับ ไม่แน่ใจว่า 21 เป็นไหมนะครับ ก็คือเสียงแหนบดังนะฮะ เสียงแหนบดังซึ่งเป็นอาการค่อนข้างที่จะ ยอดนิยมเลยนะครับ เจอกันแทบจะทุกคันนะครับ จริงๆผมก็ดังมานานแล้วแหละ แต่เพิ่งจะได้ อัดคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะโยก กระบะรถนิดนึงนะครับ เนี่ยอันนี้คือเสียง ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้คือฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ เดี๋ยวลองฝั่งขวากันบ้างนะว่าจะดังไหม ฝั่งขวาก็มี นิดหน่อยนะครับไม่ดังมากแต่ฝั่งซ้ายจะ ดังกว่านะครับ เนี่ยอันนี้แค่โยกจับกระบะโยกเฉยๆนะถ้าขึ้นบนหลังกระบะแล้วก็ขย่ม ก็จะดังกว่านี้ ซึ่งเคยเอาเข้าไปที่ศูนย์แล้วนะครับเขาก็จะ ไม่แน่ใจว่าฉีดสเปรย์อะไรใส่นะฮะก็จะหายนะครับสักพักหนึ่งถ้าเราขี่ มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปบ้างมันก็จะ เหมือนเดิมนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน่าจะดังอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า เห็นในกลุ่มเขาก็มีน้ำยาอะไรใส่นะฮะ ก็หายแบบหายขาดก็มีนะครับหรือว่าบางคันเขา ผมจำไม่ได้ว่าใช่ตัวนี้ไหมนะฮะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ เหมือนงัดออกมานะฮะไม่ให้มันแนบสนิทเกินไป อาการมันก็จะหายไม่ดังนะครับแต่ทีนี้ผมแจ้งเคลมไว้กับ Toyota เรียบร้อยแล้วนะครับ Toyota ดีเยี่ยม สำนักงานใหญ่ที่อุบลนะครับอุบลราชธานีนะฮะเดี๋ยว เราติดตามกันนะครับว่าเขาทำอะไรให้นะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีก เป็นหนึ่งจุด ข้อพิจารณาแล้วกันนะครับ หรือว่าเป็นข้อเสียก็ได้นะฮะ หรือเป็นปัญหาที่พบเจอหลังจากใช้งานนะครับ โอเค ขอบคุณครับ